สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่อิดพามาเบิง งานแต่งของครูอ้อมของหลานสาวแม่อิดนี่ล่ะจ้า เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากเจ้าบ่าวแห่เข้ามา ช่วงเช้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ ม่วนซื่นโฮแซวกันพี่น้อง มีแลกเปลี่ยนพาข้าวตามประเพณีเนาะจ้าเนาะ ก่อนที่จะเข้าในบ้าน ก่อนที่จะเข้าประตูบ้าน ดีใจนำเพิ่นจ้า ดีใจนำครูอ้อม เพิ่นประสบความสำเร็จทุกๆด้านทุกๆอย่าง มื้อนี้ก็มาถึงวันพิเศษของเพิ่น ดีใจสุดๆ ดีใจนำพ่อนำแม่เพิ่น สุดๆนำเพิ่นก็ ดีใจนำครูอ้อมนั่นล่ะจ้า นี่บรรยากาศช่วงเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้า เจ้าบ่าว ก่อนที่จะเข้าบ้าน เพิ่นก็ทำพิธีเนาะจ้ะเนาะ พ่อพราหมณ์ก็พาเฮ็ดพิธี แต่ละทางก็สิบ่คือกันเนาะจ้า นี่ทางบ้านแม่อิดก็จะมีล้างเท้าก่อนจะเข้าในบ้าน เขยใหม่ประมาณนี้ อืม พี่น้องเอ้ย ดีใจนำเพิ่นมีความสุข สะออน เว้าก็สะว่าสะออนเนาะจ้ะเนาะ สะออนหลาย สะออนจ้า ดีใจนำเพิ่น เพิ่นมีลูกสาว เจ้าของน่ะมีแต่ลูกชาย สะออนเพิ่นได้ลูกเขย เพิ่นมีลูกสาว อืม พอเข้ามาแล้วย่าเพิ่นก็จะ มาเอาลูกไผ่ออกไป เอาลูกไผ่ออกไปแล้วก็จะนับเงินสินสอดค่าดองพี่น้อง นี่ ได้ครบแล้วเพิ่นก็จะเอาค่าสินสอดมาเมี้ยน โอ้ย พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ หนักหลายจนพายเซคือว่า <laughs> แล้วเพิ่นก็จะทำพิธีสู่ขวัญเอิ้นขวัญพี่น้อง แขกส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างนอก ส่วนหนึ่งก็ร่วม ร่วม ร่วม สู่ขวัญอยู่ข้างใน นี่ แขกก็หลายพี่น้อง พี่น้องก็หลาย ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องทางสอง ทั้งสองทางมารวมกัน ไกลปานใดก็ได้มา ไกลปานใดก็มา เพราะว่ามาแสดงความยินดีกับหลานสาว เพิ่นก็ พออั่นทำพิธีสู่ขวัญแล้วแล้วเพิ่นก็จะผูกแขนพี่น้อง ผูกแขน ผูกแขนก็สิมีเครื่องสมมาให้กัน มีเครื่องสมมาให้ทางฝ่ายชาย ทางญาติฝ่ายชาย อืม ซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แม่อิดก็ได้แต่คำว่าสะออน ประทับใจเก็บภาพสวยๆมาฝาก เสื้อสี เสื้อสีชมพูน่ะก็คือแม่เจ้าสาวพี่น้อง เจ้าของงานเพิ่น ดีใจหลาย พอแล้วแล้วก็สิพากันมานับเงินผูกแขนซั่นตั่ว ได้แสนกว่าบาทพี่น้องกับแหวนทองอีกสองวง อืม เอ้ย นับจนเมื่อย อันนี้พอเสร็จพิธีแล้วก็สิเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอ ข้างนอกก็สิไปม่วนข้างนอก